สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเรามาเล่นเกม
นี่นี่มานี่มานี่
GetAmped กันนะครับ
Get M กับ
วันนี้มีแข
เรา
S
กรับเชิญนะครับ
มีแขกรับเชิญ
Monday เย
สองท่าน
้
บอกชื่อได้
แต่อีก
อ่าตามส
เลยครับ
คนนึงเป็นแค่คนในเกมนะฮะอย่าไปสนใจเขาเขาเขาเป็นมิตร
มา เฮ้ย ลองตกไปดิ ตกลงไปศพไม่สวยแน่เลย โน
อ่าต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 า
ลง YouTube ไทย
ตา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 
เอ้ยของขวัญจากปารีส
ไหนไหน
เอ้ยกดไม่ได้วะเอ้ยใครจะกระโดดไปใครจะเสี่ยง
วู้ no เฮ้ยตก เฮ้ยดู
ไหนเดี๋ยวขอขอขอเดี๋ยวขอกระโดีดเอง
ของขวัญจากปาร ส no
ยับยับยับว้า
เอ้ยบอก
อ้าว
ของขวัญจากปาร
เลยต่อยเลยต่อยเลย ต่อยีเลย
ส เออตายเฮ้ย
สู้
กระโดด
เฮ้ยเฮ้ย
กันเลยครับ
เลย
no
ตอนนี้จะมีการสู้กัน
เอ้า
เฮ้ยมามาด้านหลัง
สู้กัน
อ้าวสู้ตายเว้ยเออ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
no ช่วยด้วย no
อ้อยเฮียนี่แม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
กวนตีน
ลองลงมาข้างหน้าดิลงมาข้างหน้าสุดดิ
ไม่รู้จัก
มีกวางเรนเดียร์ด้วยข้างหน้าสุดมี
เอ้ยตก เออ
อ้าวแม่ง
กวางเร
ตก
ตกไปแล้ว
นเดียร์
เคแม่งตกไปแล้ว
โอเคจบนะฮะเอ้ยมันมันไปไม่ได้ไม่ใช่
ผมชนะเกมนี้
อ่า
เหรอข้างหลัง
อ้าวตก
ก็ รอต่อไปนะครับด่านต่อไปฮ่าฮ่า
ด่านต่อไปห้าวันนี้นะฮะเป็นด่านแบบ
เราจะฮ่าฮ่านะครับ อ่า
ขึ้นลงลิฟต์นะ
งำสนุกเลยนะงำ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 
เออ งำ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 มา ไปไป
ปล่อยเลยไหมปล่อย
อ่ะ
ลุยกันเลยไปไปไปลุยกันเลย
เดี๋ยวผม ไม่
ทำการฆ่านะทำการฆ่าอย่างเนียบเนียนงุบงิบงุบงิบ
ไม่ เอ่อไม่
งุบงิบงุบงิบ
ไม่ไม่
งิบนะ
ไม่ครับหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์นี่ก็โอ้โห เดินกินนี่มาก
เกี่ยวไหมครับ
อ่า
เออรีบฆ่ากัน
เร็ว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 ไปชั้นบนไปชั้นบน
เอ้ย
ฆ่านะงุบงิบ
อ้าว
เอ้ย
ไปชั้นบน
งุบงิบ
ไปดูดโน
ชั้นบน
ชั้นบน
งุบงิบงุบงิบเนย
อ้าวตก
งุบงิบงุบงิบ
เกือบไฟช็อต
อาย
งุบงิบงุบงิบ
ดูแล้วไปช็อตได้ไง
อ้าวตกอีกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว งุบงิบงุบงิบ
งุบงิบ งุบงิบอ้าวเฮียนี่แม่ง
เฮ้ยอย่าฆ่าอ่ะ รอแม่งรอแม่งขึ้นมา
อ้าวเอ้ยช่วยด้วย
งุบงิบ
ช่วยด้วย
เออรู้แล้ว
มันลงไปละอ้าวโอเค
โอเคขึ้นมาดิคุณอ่ะเร็วๆวิ่งขึ้นมา
เร็วเร็ววิ่งขึ้นมาเลย
ถอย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 ไม่หมด
ถอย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 ดู
ผมจะ
อ้าวตก
หายเลย
เร็วเร็วลงลง
อ้าวผมตก หายจึ๊บไปเลย
กด
มันแดก
อ่าอันนี้ดูคุณซันเล่นนะครับ
กด Z กด Z
เออ
กด Z
เออไม่ต้องอ่า อันนี้ผมเป็นผี คนหนวดผี <laughs> คนหนวดผี
อ้าว
คนหนวดผี
โน่จะตายแล้ว
ความเกรียน
ขอบเกียน
ความเกรียนของผมได้บังเกิด
ย่า อ่าต่อยแม่งไม่ได้
เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะ
ย่า
เอาระเบิดไปกิน
เอาระเบิดไปกิน
ดูไปดู
อ่าตุกชิเออ
นี่อย่าฆ่านะอย่าต่อยนะจะตายแล้วจริงๆ
เอาระเบิดเราไปอ่ะ
อุ้ยไปดู
อืม อันนี้ผมเล่นกากมากเลย
เอาระเบิดเราไปอ่ะ
คนท่านท่านผู้ชมที่ดูคงเล่นเก่งกว่า
ถอยครับถอยครับ
เอ้ยนี่มันเป็นตัวเล็กแล้วเป็นตัวเล็กแล้ว ตัวพี่แชมป์ไง
อ่ากินแม่งกินแม่งเลย
โนมันใหญ่
เป็นตัวเล็ก
อ่าแม่งใหญ่แล้ว
แล้ว
no
สู้ตาย เว้ย
no help me
ไหนบอกว่าแม่งกากไง
กากอะไรอะ
มันบอกว่ามันเล่นไม่เป็น
นั่นแหละ
โอเคหลับแล้ว
โอเค
โอเคเราขึ้นไปบนดาดฟ้านะเราทำการกระโดดนะเพื่อความรอ
อุ๊บอุ๊บ อ่ะ ชมวิวนะโอ้ยเอ้ยโดนช็อต
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับคุณ ถ่ายอยู่ป่ะครับ
ถ่ายอยู่ครับ
ทายอยู่ทายอยู่
โอเคไปครับ
อ่าตึง
ชมวิวชมวิว
ชมวิวสำหรับเกม GetAmped นะ
อูอุ้ย
เอ้ยสวยจริง
อ่ะเดินตกลงไปก่อน
เราควรจะ
ๆว้าวล่วง
and
say hi
Hi how are you thank you very
เอ้ยเอ้ย นี่ผมเป็นพระ
ล่วงลงมาดิ
much bye bye <laughs>
ราชานะ ผมต้องอยู่สูงกว่าใครลาลาลา
เอ่ออ่า game over ไม่มีใครชนะ
โนยังไม่ตายเอ้ย มีเพราะนี่ยังไม่ตาย
อ่าเหรอ
โอเคที่สองครับ
เอาเออใช่ โอ้โหติดลบ
คุณโอปอที่โลเหมือนเดิมครับเล่นกี่ทีก็โล
ติดติดลบตลอด
โลตลอด
ขอบคุณครับที่ชม
ลองกินดู
แต่ต่อไปฮากว่าเดิมเลยครับงุ้มงิบงุ้มงิบ
หลับตา
ขอบคุณครับที่
เร็วๆ
ตา
ชม
หลับตาก็นึกว่าเป็นไก่
อืม
มาลอง
รอ
ลอง
รออ่าด่านนี้ชอบ
ให้กล่องด้วย
บอกให้ลอง
มาก
กล่องด้วย
เออกูให้แดกแล้วลอง
ด่านนี้โคตรชอบแบบโคตร
ให้กล่องกล่อง
สามิติครับ
ของโคตรของโคตรชอบ
ให้กล่องมานิดนึง
สมายครับ
ครับ
ครับถึงเวลาแล้วครับ
ไปเลย
ด่านนี้ต้องฆ่า
กำลัง
อ่า
ให้เร็วที่สุดนะเพราะด่านนี้จะสนุกมาก
ไปอาบน้ำก่อน
เร็วๆ
ไป
เฮ้ยมา
ฆ่ามัน
อาบน้ำ
มาเดี๋ยวผมจัดการเองผมจัดการเอง
อาบน้ำ ผมไปอาบน้ำก่อน อ๋อแช่เย็นสบาย
โอเคคาดก่อนแล้วกัน
เอ้ย ไม่ใช่ ร้อนสบาย
ตาย ตาย
อ๋ออืม
ไอ้เหี้ยขวานกู
ฆ่ามัน ฆ่ามันนอน
ปุ้ง
Let
ทำให้ร้อนยิ่งกว่าเดิม
all my kids
เอ้ย
อ่ะพวกคุณอยู่ไหนเนี่ย
นะ
เฟล
จะตายแล้วครับ
อ่ะผมช่วย
ไม่ใช่ดิ
ปุ้ง อ้าวไม่ใช่ช่วยอะไรเลย
นะ
คุณซันจะตายแล้ว
ปุ้ง ปุ้ง
โนจะตายแล้วตายแล้วนะครับ
แม่งจะลงมาแล้วเออ
เฮ้ยกระดูกครับกระดูก
อ่า
กระดูก
อีกนิดเดียว
กระดูกกระดูกกระดูก
เออ
โอเคนะหลายคนอาจจะงงนะว่ามันทำอะไรได้มันทำอย่างนี้ได้นะดูดูท่านผู้ชมดูครับโอ้ยดีดีผมคือมาเลยเดอร์ดีเค
อ๋อไม่นะ
เอาไปนี่กระดูกอาเบะ
เออ เอ้ย
อาเบะกระดูกอาเบะ
ผมเป็นว
อร่อยไหม
เอาปอปอกระโดดเข้าตายแล้วกดซัดเลย
โอเคนะ
ทำไมอ่ะ
จะได้เห็นนี่ด้วย เนี่ยจะได้เห็นนี่
ทำไมอ่ะ
จะเห็นทุกคนด้วยไงแล้วเห็นคนที่ตายด้วย
อืม
อ่าคุณอปอครับอยู่ไหนมาหาผมก่อนเราจะทำการไปเรียนฮับบอร์ด
อืม
เฮ้ย
อืม
ยาน แมงมุม เฮ้ย ทำไมตัวผมเป็นอย่างเงี้ยทำไมตัวผมเป็นอย่างเงี้ย no
Yeah, what about it? อืม อืม
ไหนไหม
โอเคให้แมงมุม
ไหนไหน
เออแช่ โอเคนะนี่คือการอ้าย
I tried.
กระดูด แมงมุมพยุงหลังค
แมงมุมแมงมุม
I tried, but then it won't work.
า เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้มันติด
อ้ำ
ไม่เอา
อ้ำ
ไม่เอาไม่เอา
อ้ำ
Yeah.
อ้ำ
I think I'll work with the mouse.
ไม่เอา
โอเคนะเอาทำการฆ่านะอย่างเนียบเนียน
อ่าโอเค กลับมาแล้ว
อ้าย
อ่าไม่นะถูกแมงมุม
แดก
อืม ลงไป เฮ้ย ขอ ขอขี้หน่อย
โน โอเคโอเค
อ่าแมงมุม
โอเคเขาขี่นะเราใช้กระดูกนะความร็อก
กระโดดอ่า
ไม่ช่วย
เออ
เป็นพูดหน่อย
เออ ไม่นะ เออติด เฮ้ย ปล่อยยางแมงมุม
ไม่ผมบังคับตัวเองเอออ่ามันหลุดแล้ว
ปล่อยยางแมงมุม
โน่เดินไม่ได้เออ ทำการวิ่งนะ
ปล่อยยางแมงมุมครับเตะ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 
ทางตอนแล้วสินะ ทางตอนแล้ว
No เร็วรอดันใหม่
คุณตายแล้วครับ คุณถูกขังอะ
รู้ไหมผมทำอะไรอยู่จะรู้ไหมผมทำอะไรอยู่ ผมกำลังขุดแร่ไหมครับอยู่ no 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 no
บุกเลย
ไอ้เหี้ย
ตายครับตายไปซะตายไปซะตายไปซะ ตายไปซะเออไม่นะ
เรียบร้อย
ตายไปซะ
ตาย
ไม่
ตายไปซะ
ไม่จะไม่อยาก
โดนตาย
ตายเอ้ยแม่งเป็นฮิตแมน
เออเอ้ยจะรอดแล้วสวรรค์
ฮิตแมน
เอ้ยไม่นะแม่งงอดเอ้ย
อันหันกลับมาชาร์จลังแล้วก็ปุบทีเดียว
เอ้ย อยู่ไหนวะแม่งอยู่ไหน
นั่นแหละพระเจ้าเลย
อ้าว
เวลาหมด
อ้าวเฮียนั่นแม่งเกรียน
ถ่ายต่อเนื่องเลย
สายต่อเนื่องเลย อ่ะคลิปแรกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะโอเคไหม
อ่านะครับเจอกัน ชาติหน้าบ๊ายบาย